สวัสดีครับ กินข้าวบ้านตุ้ม Channel วันนี้เสนอเมนู เนื้ออบวุ้นเส้น ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร เริ่มจากการเอาเนื้อที่เราหั่นไว้นะครับ ไปผัดในกระทะกับเครื่องเทศต่างๆ เครื่องเทศก็ได้แก่เม็ดผักชีกระเทียม อบเชย ขิง แล้วก็พริกหอม แล้วก็พริกไทยนะครับ แล้วก็มีป่วยกั๊กด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง จากนั้นเราก็ใส่ซอสที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนผสมของซอสก็ได้แก่ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำมันผึ้ง แล้วก็น้ำซุปครับ แล้วก็มีซีอิ๊วดำด้วยนะครับ เพื่อให้สีสันมันสวยงามมากขึ้นจากนั้นเราก็ใส่น้ำซุปลงไป แล้วก็ตุ๋นเนื้อต่อให้เนื้อมันมีความนุ่มนิดนึงนะครับ การตุ๋นที่ไฟอ่อนสลับแรงเนี่ยจะทำให้น้ำซอสเข้าไปในตัวเนื้อ แล้วก็ทำให้เนื้อนุ่มเร็วขึ้น แล้วก็แบ่งน้ำที่เราตุ๋นเนื้อเนี่ยมาขยำกับวุ้นเส้นนะครับจากนั้นเราก็จะมาอบกัน รองก้นกระทะด้วยมันเนื้อ ขิง แล้วก็ต้นหอมครับ แล้วก็เอาวุ้นเส้นที่ขยำไว้เนี่ยลงไปโปะข้างบน จากนั้นก็เติมน้ำซุป แล้วก็เนื้อที่เราตุ๋นไว้ลงไปจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็อบ อบสักพักก็เปิดฝาแล้วเอาขึ้นช่ายใส่ลงไปแล้วอบต่อนะครับ อบจนน้ำมันแห้งเนี่ย แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ก็กินได้ อร่อยมาก ถ้าชอบใจก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ รับรองมีเมนูเด็ดๆอีกแน่นอน สวัสดีครับ